สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกทำเรื่องการแยกตัวประกอบโดยการเขียนแผนภาพกันนะคะ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปได้ทุกคลิปก่อนเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะลองมาทำแบบทดสอบเล่นๆกันค่ะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำซึ่งทำตามตัวอย่างได้เลยจ้า เมื่อทำเสร็จถ่ายรูปส่งให้คุณครูตรวจนะคะ อย่าลืมเช็คงานทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกส่งให้คุณครูตรวจ ครั้งที่ 2 นักเรียนต้องเช็คว่าคุณครูตรวจแล้วนักเรียนผ่านหมดทุกข้อไหม ถ้าผ่านหมดถือว่าโอเคค่ะ นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินครั้งนี้ แต่ถ้านักเรียนไม่ผ่านนะคะ ให้นักเรียนแก้ไขด้วยปากกาแดงตามที่คุณครูแนะนำค่ะ เราจะแก้ทุกข้อกว่าเราจะถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาส่งงานแล้วอย่าหายไปเลยนะคะ นักเรียนต้องกลับมาดูในกลุ่มด้วยค่ะว่านักเรียนผ่านหมดทุกข้อหรือยัง หากนักเรียนจำขั้นตอนวิธีการทำไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนกลับไปดูคลิปในอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวครูจะปักลิงก์ไว้ให้ค่ะ คุณครูทำตัวอย่างมาให้ดูนะคะ บนสุดนักเรียนจะต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน เขียนให้สวยงาม ให้คุณครูอ่านออกนะคะ อย่างที่2เมื่อนักเรียนแสดงวิธีทำนักเรียนดูตามตัวอย่างนะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อย ตัวไหนที่เป็นจำนวนเฉพาะเราต้องวงกลมด้วยปากกาแดง แต่ถ้าตัวไหนไม่ใช่เราจะไม่วง เราจะแตกกิ่งออกมาเหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียน เมื่อเราวงกลมเสร็จเรียบร้อย เราจะต้องสรุปคำตอบ บรรทัดแรกสรุปคำตอบโดยเรียงเลขจากน้อยไปหามาก ย้ำนะคะ ทุกครั้งในการตอบเราจะเรียงเลขจากน้อยไปหามากเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาตอบถ้ามีตัวเลขซ้ำกัน เราจะตอบเป็น2บรรทัด บรรทัดแรกเรียงตามตัวเลขตามปกติ บรรทัดที่2จะเป็นเลขยกกำลังตามตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้นะคะ ได้2คูณ2คูณ5คูณ5เราเรียงจากการวงกลมถูกต้องไหมคะ บรรทัดที่2เราใช้วิธีการเรียงโดยการใช้เลขยกกำลัง 2มีการ2ตัวแปลว่า2ยกกำลัง2คูณกับ5อีก2ตัวก็แปลว่าคูณกับ5ยกกำลัง2แค่นี้เองค่ะ คุณครูทำข้อควรระวังไว้ให้นักเรียนนะคะ 1 อย่าลืมวงกลมเลขจำนวนเฉพาะ 2 เวลาตอบอย่าลืมเรียงเลขจากน้อยไปหามาก และถ้ามีเลขซ้ำกันก็ยกกำลังด้วยค่ะ เราตรวจการบ้านให้อยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า